สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 1 กันยานะคะ 2024 ค่ะ 2567 เรียงแถวกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจับเรียงแถว <laughs> ไม่เรียงแถว ไม่เรียงแถว น้องๆอยู่เดอะแพนภัสสรบางนานะคะ หมู่บ้านเดอะแพนภัสสรบางนานะคะ ทุกคน เบอร์โทรหรือไลน์ก็ได้นะคะ 0841114554 ค่ะทุกคน เดี๋ยวอุ้มทีละตัวจะได้เห็นหน้าชัดๆเนาะ ตัวผู้ อันนี้เป็น teacup นะคะ สีส้มจะเป็น teacup หมดเลย ตัวผู้ก่อน ตัวผู้ นี่ตัวเมีย สีส้มจะเป็น teacup นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ปกตินะคะ ผู้เหมือนกัน black tan ก็เป็นตัวผู้ไซส์เล็ก น่ารักทุกคนเลย